ไทยจี
ไทย จีแอลจะเรียกได้ยัง
แอลจะเรียกได้ยัง
มาเรียก เอ็ม วี เรื่องเล่าของเจ้าหญิงประกอบ Pluto กันค่ะ ก็คือเพลงนี้ร้องโดย Namtanfilm เลยแล้วก็เขาทำ
อ่า
เอ็ม วี แบบแยก
อืม
แยกกันกับของซีรีส์ด้วย เพราะงั้นก็
เออ
มันจะเป็นอะไรที่แบบเราไม่อาจจะไม่ได้เห็นมาก่อน
เออแล้วอาจจะไม่มีในซีรีส์ด้วยเปล่า
เลย ไม่มีไม่มี เห็นว่าเห็นว่า
อ่า เห็นว่าเขาว่ามา
เขาว่ามาแต่จะเป็นอย่างนั้นไหมก็เราต้องไปดูกันป่ะพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะคะ
เออ เราต้องมาพิสูจน์เออ
โอ้ my god
นักร้องกับนักฆ่าอุ้ยแล้วมาฆ่ากันเงี้ยหรอ
เป็นแบบเหมือน
เป้าหมายเราสวยเกินไปอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
คุณหนูมาก
คุณหนูมากคุณหนูอย่ามาใกล้ผมเลยครับ
ผมมันเป็นแค่คนจน
อืม
อ๋อเหมือนเคยเจอกันมาก่อนตอนเด็กเงี้ยหรอ
แพน A ล้มแพน B รันอ่าคืนนี้ B อันนี้ A ล้มแล้วต้องคนอีกคนนึงต้องไปฆ่าต่อ
อ๋ออุ๊ยอ๋อ
โอ้โหมีเป็นแบบจีนจีนนะ
สวยมาก โอ้โห
โอ้โหคุณหนู ไปวิ่งวิ่ง
อ่าก็คือไปวิ่งไปช่วยเขา
น่าจะใช่
เพราะว่าเธอสวยเกินไปเธอจะตายตอนนี้ไม่ได้
เอ้ย เออนี่ไง โอ้อะไรวะเนี่ย
ตายซะมึง
อุ้ยอุ้ย โอ้
ว้าย
อ๋อคือแบบ
เนี่ยมีความหลังกันนี้
อืม
บอ
อุ้ยโดนยิง
อ่ะแล้วก็ แล้วไปด้วยกันเลยเหรอ เขาโดนยิงนะต้องดูแล
อ่าเอาต้องมาป้อนข้าวป้อนน้ำนิดนึง
เออมันก็มือใช้ไม่ได้แต่เมื่อกี้ยิงปืนฉับนะแต่ตอนอยู่กับเธอ
อุ้ย
อุ๊ย มันพัฒนาไปเร็วจัง
อาจจะแบบสามเดือนผ่านไป
อ่าโอ้อยู่กับสามเดือนเลย อ๋อ
อืม
รักเลย
ช่วยดลบันดาลให้เราได้เคียงคู่กัน ให้เราไม่มีวันเปลี่ยนไป โอ้ย
อื้อหือเสียงน่ารักมาก เฮ้ยอันนี้มันแบบซีนที่แบบแรกที่เจอกันนะ มีเชื่อมมีเชื่อมแกะเชื่อมโยงนิดนึง
อุ้ย
อ้าวโอ้แสดงเป็นคนดังสิออกหนังสือ
สาวหายถูกเอ้ยเมื่อกี้มีคำว่าทูตด้วย
ลูกกันพูดอย่างเงี้ยหรอ
อุ้ยเป็นไปได้นะเพราะว่ารวยไง
อ๋อเพราะว่าเขารวยไงเออ
โอ้ยผมยาวถึงเอวเวอร์
อุ้ยแต่มันคนละไวบ์กันกับในพลูโตเลยนะเนี่ย เอาต้องพาสาวมาส่งเหรอ
อ๋อเอามาส่งเขา
เว้ยโอ้ย
โอ้ คุณบี้
เดินกลับกรุงเทพขนาดนั้นนะ
ขอให้โชคชะอ๋อ
อ๋อในเคียง กันเขาเขียนเนื้อให้เราอ่านร้อง
อืม
อันนี้ก็คืออ้อนวอนของเรา
ขอบคุณมาก อุ้ยลองร้องคอรัส
เฮ้ยมันเออใช่เพราะว่าลอง อ๋อเลิกเป็นมือปืนเหรอ
อุ้ยทิ้งเลย
ทิ้งปืนไปหาเธอ
ฟิลวางนวมแขวนว้าย
เออ
ว้าย โอ
แหม
้
ถ่ายเป็นปกปกแบบนิตยสาร
ย นิตยสารเลยจ้า เรื่องเล่าของเจ้าหญิง
เรื่องราวของเจ้าหญิง
ดีอ่ะชอบชื่ออ่ะอุ้ยยังไม่จบ
โอ๊ย
อุ้ยอีกนาทีหนึ่งเลยนะ
รอ อ๋อนั่นหลังจากวางปืนแล้วนะ
อ้ายมีต่อ
ว่าก็สวยแท้ น้องฟิล์มลูกอ๋อ
อ๋อ
ตอนนั้นตอนนั้นต้นเล็ก
อันนี้พุ่มใหญ่ละ
เออเออใหญ่ละอ่ะแล้วใส่สองคนด้วย
ของ
อ๋อมีให้โหลดได้
อืมเสียงเราสายเสียงเราสาย
รู้เลยใครใช้เป็นเกย์
<laughs> เป็นเจ้าหญิงค่ะ
เออเอาเป็นเจ้าหญิงเกย์
เอ
โอ้
ยดีงาม
โอ้ยสวยอ่ะโอ
ชอบตั้งแต่แบบชื่อเพลงแล้วอะเรื่องเล่าของเจ้าหญิงคือ
้ น่าจะเป็นการหยิบเอ่อบทบางส่วนมาเรื่องแบบเจ้าหญิงกับเจ้าหญิง
เออบทบทจากใน อืมก็คือไม่ต้องมีเจ้าชายค่ะที่นี่เป็นที่ของเจ้าหญิง
ไม่ต้องเกย์ ที่ของเจ้าหญิงเกย์ปราสาทเกย์คนทุกคนในนี้เป็นเกย์
พลูโตดวงดาวนิทานความรักเกย์
เกย์ ไม่ต้องมาใส่อย่างอื่นนะจ๊ะท่านพ่อท่านแม่ก็เป็นเกย์หมด
อุ้ย นี่เพิ่งมาแบบฟังดีๆแล้วแบบเห็นว่าเขาร้องคอรัสกันอะนี่แบบ
อืม ใช่เมื่อกี้ที่แบบ
ปกติเราจะเห็นแบบเหมือนสมมติว่าจะเป็นร้องประสานปะแต่อันนี้คือ่คอรัสเลยอุ้ยเก่งเวอร์
อ่าใช แล้วแบบ ซ้อนแต่เมโลดี้เดียวกันแต่ว่าโอ้สุดมันเลยกลายเป็นอะไรที่แบบว่าสวยงามความรักของเจ้าหญิง
ใช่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  ใช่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  อืม เราเพลงเพลงคือเพลงติดหูหนึ่งตั้งแต่ trailer ออกมาก็หืมเต็ม
ใช่
TikTok เลยค่ะ
โยกละ
ขอให้โชคชะตาช่วยดลบันดาล
โชคชะตา ช่วยดลบันดาลเขาอุตส่าห์เขียนเนื้อเอาไว้ในกระดาษเราจะไม่ร้องไม่ได้ได้ไง
แล้ว ไม่เราเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนเป็นท่อนที่แบบเหมาะจะไปใส่กับแบบ
อืม
คลิปเศร้าๆคลิปแบบหรือไม่ก็เป็นคลิปที่แบบรักมากๆอะไรเงี้ยไปใส่คลิปแฟนคลิปอะไรเงี้ย
อืม เออเออเออ อุ้
อุ้ยเอาไปชงคู่จิ้นก็ได้
ย ได้
ได้เลย
ได้เลยได้อยู่แล้ว
<laughs> ไม่มีแฟนก็เอาไปชงคู่ ship จบ
เออจริง อันนี้บอกพี่เหรอ
อืม ใช่ปะ อ่ะ เอ็ม วี บ้าง
โอ้สวย แล้วก็ เอ็ม วี ไม่เกี่ยวอะไรกับตัว
ใช่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเลยก็คือ
อืม
ใหม่ทั้งหมด
ไม่เขาเป็นการบ่งบอกแล้วว่าเรื่องต่อไป
เขาจะมาแนวนี้
เขาจะมาแนวนี้พบได้มากพี่น้ำตาลโอ้ยถือปืนแม่งเอ
เท่เวอ้
ย
ร์เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดอีกครั้ง
อีกครั้ง
น้องมิมก็สวยสวยมาก
สวยมากแล้วเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมือปืน แล้วก็เอ่อนักร้องซึ่งเหมือนเป็นลูกท่านทูตเพราะว่าเออเป็นคุณหนูนิดนึงแต่
อ่า อาจจะเป็น feel เอ่อถ้า หนีออกแบบเขาเรียกว่าอะไรชอบแอบมาร้องเพลงตอนกลางคืนอะไรเงี้ยแต่ที่บ้านไม่ให้ทำอะไรเงี้ย
อ่า เออเพราะว่ามันดู จีนๆแล้วมีความเก่าๆนิดนึงเนาะแล้วก็มีในส่วนของทั้งคู่เหมือนเคยมี
อืม
อดีตด้วยกันเอออาจจะเป็นเพื่อนเป็นแบบคนที่เจอกันข้างทางแบบพล็อตคือแบบแม่ลูกคนรวยกับ
อ่าตอนเด็กๆไอไอไอคนจน
พี่สาวคนจนจำต้องทนปัดรถถีบ
ปัดรถ รถถีบจริงแล้วก็รถถีบล้มด้วย
เออ ถีบล้มจะไปจีบอีน้องคนงามอ้า
เออ คนละเพลง อันนี้เป็นเพลงเล่า story อีกทีหนึ่ง
เออใช่เออแต่ก็ได้นะ
เออเดีย ชอบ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 
เว้ยแต่แบบแค่ไม่กี่นาทีแบบสามสี่นาทีแต่ว่าเหมือนได้ดูหนังเรื่องหนึ่งเลยนะ
ใช่เป็น feel แบบเราอะไรมินิซีรีส์อะ
มินิซีรีส์ไม่เราอยากดูแบบว่าไม่มินิเออเราอยากดูลองลองลอง
ยาวกว่านี้ แค่บูโตไม่พอค่ะ
ไม่ไม่พอหูต้อง
จบบูโตแล้วก็เรื่องนี้ต่อได้เลย
ใช่ความรักของตัวเองอ่ะเป็นชื่อเรื่องก็ได้นะ
เออความรักของเจ้าหญิง
เออ
Princess Tale
เออแบบอุ๊ยจะดีอ่ะแบบทุกอันเลยแล้วแบบเขาเรียงแม้กระทั่งเรียง story ในแบบซีรีส์
อืม
เอ็ม วี อ่ะ
เออเออให้เข้าใจเลยว่าแบบ
เป็นแบบ ใช่
ที่มวลที่มาไม่ที่ไปที่มายังไงอะไรยังไงเนาะ
เออมันก็จะลิ้นพันนิดนึงเพราะว่ามันดีเกิน
เออแล้ว อืมแล้วก็เดี๋ยวจะได้ฟังเพลงนี้แบบอีกยาวๆเรื่อยๆในซีรีส์
ใช่ก็สิบเออสิบสอง อี พี
น่าจะเป็นเพลงหลัก <laughs> เพราะว่าดูไว้แล้วแบบว่า
เออน่าจะเป็นเพลงหลัก ถึงเขาไม่ร้อง ถึงเขาไม่ร้องเราจะร้องให้ด้วย
เออเราจะร้องให้เองเลยไม่รู้จะได้ร้องเพลงเพลงเร็วไหมร้องเพลงช้าไปก่อน
เออแต่เรา เราก็ขอให้โชคชะตาช่วยดลบันดาลก็ได้ก็เป็นเพลงเร็ว
เป็นไว้พี่น้ำตาลเลยอันนี้คือ
เออ
Namtanfilm ตัวจริงนะไม่ใช่ซีรีส์นะคะ
เออ เออโจ๊ะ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 ได้หมดเออเฮ้ยหรือเล่น comedy ก็ได้นะเออ
เออเอาไปทำเป็นแบบเออเขาเรียกว่าอะไรนะรีมิกซ์
เออได้เอาไว้เต้น TikTok ไง ขอให้โชคชะตาช่วยดลบันดาลถึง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 เออได้หมดอ่ะ
โชว์จะ เที่ยวนะ challenge เหรอ
ชอบเกลียดแต่ว่าชอบนะอันเนี้ย
ก็มีส่งมาหนูก็รับด้วยไงเออเรามันแบบ
เออ รอดูจริงๆเขามีอีกตั้งหลายเพลงไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อใช่มีห้าเพลงใช่ไหมเห็นมีร้องกันเองด้วย
เออ เออใช่มีทั้งร้องเดี่ยวร้องคู่
ช่ำๆถูก
เออเราก็รออืม
ก็รอดูแล้วก็เดี๋ยวมาทำ react กันถ้ามีอีก
อาจจะมีแบบห้าเพลงห้าเรื่องก็ได้
โอ้ย อุ้ย Snap ขยันเกินนะคะ
เออไม่รู้
หรือว่าจี เอ็ม จี เอ็ม Record เป็นคนทำแยกอันนี้ก็ไม่รู้ต้องรอดู
เออไม่รู้แต่ก็อยากดูนะ
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวทุกคนรอติดตามก็ซีรีส์มาแล้วเนาะ
อืม
อีพี
ใช
หนึ่งก็เดี๋ยวรอดูกัน
่
ก็ฝากไปดูซีรีส์ทางแบบวิวกันเยอะๆ จะได้แบบเหมือนติดอันดับติด
อืมใช่
top ก็จะได้แบบมีผลงานดีๆ
ใช่ใช่
ให้เราดูอีกเยอะๆนะคะ ฝากเล่นแบบ ก็ถ้าใครแบบชอบก็ไปแบบติดแฮชแท็กให้กำลังใจ
อืมใช่
นักแสดงทีมงานกันได้นะคะพลูโตนี่
ใช่
on เอ่อวันเสาร์สองทุ่มครึ่งนะคะ
วันเสาร์สองทุ่มครึ่ง
ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วก็เอ่อย้อนหลังทางวิวครับ
ใช
ก็ไป
่
engage ให้ซีรีส์กันเยอะๆนะ
ซีรีส์ดีจริง
ใช่ ทุกคนคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้นะคะ
อืม
แล้วก็ชอบอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ใช่ ขอให้โชคชะตาฉันเดินมาได้เออเออเออ
ให้เราได้เคียงคู่กัน
เออ เออเห็นไหมบอกไม่ชอบ
Thai GL จะไม่ได้ยังฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจ แล้วก็ฝากติดตาม Thai GL จะไม่ได้ยังทุกช่องทางด้วยนะคะ
เย้
นะ